ไม่มีพื้นฐานเล่นได้หรือเปล่านะครับคำตอบนะครับบอกเลยนะครับว่าได้นะครับ เพราะว่านะครับนักเรียนของเรานะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่มาเรียนกีตาร์กับเรานะครับ ภายใน 12 ชั่วโมงนะครับก็สามารถเล่นกีตาร์ได้แล้วนะครับ นิ้วสั้น นิ้วไม่ยาวเล่นกีตาร์ได้ไหม <laughs> คำถามนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเล่นได้นะครับ เพราะว่าการเล่นกีตาร์นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่านิ้วคุณจะสั้นหรือจะยาวนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยบอกเฮ้ยทำไมผมจับคอร์ดไม่ได้ เพราะว่านะครับเราวางนิ้ววางบล็อกนิ้วไม่ถูกต้องนะครับ พอเราวางบล็อกนิ้วไม่ถูกต้องการจับไม่ถูกต้อง มันก็จะทำให้เราจับคอร์ดนั้นนะบอดหรือว่าแป๊กนั่นเองนะครับ เจ็บนิ้วไหมตอนฝึกนะฮะบอกเลยนะว่าคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ผมบอกเลยว่าเจ็บนะครับ เจ็บในช่วงแรกๆนะครับ ถ้าใครแล้วเล่นกีตาร์แบบว่าเริ่มกีตาร์ใหม่ๆ แล้วแบบไม่เจ็บนิ้วเลยผมบอกเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าการจับกีตาร์เนี่ยจับคอร์ดกีตาร์นะครับมันต้องใช้แรงกดนะครับ แต่มันเจ็บในช่วงแรก ๆ เท่านั้นแหละครับ พอมันเจ็บมันเลยจุดที่มันเจ็บไปแล้วนะครับ มันจะเกิดความด้านเล็ก ๆ นะครับ มันก็จะทำให้เราไม่เจ็บนิ้วแล้วก็เล่นกีตาร์แบบจับคอร์ดได้ไพเราะมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการฝึกกีตาร์กว่าจะเป็นคำถามนี้บอกเลยโคตรยอดฮิตนะครับ ใช้เวลานานไหม บอกเลยนะครับ ถ้ามาเรียนกับเราสมัครเรียนกับเรานะครับ ใช้เวลาเพียง 12 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทำไม 12 ชั่วโมงเป็นนะครับ เพราะเรานะครับจะมีตารางในการฝึกให้นะครับใน 12 ชั่วโมง คุณต้องฝึกอะไรบ้าง คุณต้องปฏิบัติยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้ไปถึงผลที่เราวางไว้นะครับ ภายใน 12 ชั่วโมงเล่นกีตาร์เป็นแน่นอนครับ อย่ารอให้พร้อมก่อนนะครับ แล้วค่อยมาฝึกกีตาร์นะครับ เพราะว่าคุณจะไม่มีทางรู้เลยนะครับ ว่าคุณจะเล่นได้หรือไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสพิเศษมากๆนะครับ มาทดลองเรียนฟรีกับเราฟรี 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะนะครับเราจะทำให้คุณเข้าใจนะครับ แล้วก็รู้จักทางลัดนะครับ รู้จักเทคนิคต่างๆนะครับ ในการฝึกกีตาร์ให้ได้เล่นเร็วที่สุดนะครับ ภายใน 12 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ มาสมัครเรียนกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันครับ